ครับพี่น้อง พาลงทงครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกทีหลังครับ มื้อนี้พามาฮอดบ้านเนินหาดครับ เลยสันป่าตองมาหน่อยหนึ่ง มาฮอดเนินหาดครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเรียนอยู่ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปครับ ครับ ตอนนี้สิพามาลงดางครับ อยู่พี้ละ ทั้งบ้านสายชาตินี่แหละครับ เขาว่าหมานท่านว่า เมื่อกี้ก็ปลดแหอยู่เกือบตาย ครับ โอเคครับ ครับ หมายนี่นะครับ บ้านเนินหาดครับ ครับ หมายนี่คือบ่ เดี๋ยวรอตอนต่อไปครับ ครับ ตอนนี้รอมันขึ้นก่อนครับ ถ้ามันบ่ขึ้น คนก็สิขึ้นครับ บรรยากาศครับ เอาแล้วครับ เต็มๆ ครับ นี่ขยง ขยงเล่นงานไปแล้ว โอ้ เจ็บมือ ขยง ปลาบูครับ ปลาบู เอาปลดเลย มีทีมงานมาจากเมืองเหนือ ขยงเล่นมือเลือดซ่าเลย เอาทีละช็อตเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อทีหลัง เอ้ย กวม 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 โอ้ ฟังพี่กัดเด่นกันอยู่ครับ เดี๋ยวปลดก่อน
วางโทรศัพท์ก่อน วางโทรศัพท์ก่อน
นี่ครับ อ่ะ โอเค มา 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 นี่ เข้ามา ไอ้แก้วอยู่ไหน แก้ว ลงไป แก้ว อ่ะ แก้วเปิด บ่ได้กิน เป็นบ่ได้กินข้าวเช้าหรอกแต่เมื่อคืนแล้วบ่ได้กิน
เริ่มใส่พริกผงเอ้ยชูรส
เฮ้ย ผงนัวมาใส่กับจบเลยนะครับ นี่ครับอันนี้หัวหน้าใหญ่ครับ
เอาอีกแล้ว ตาทั้งใน
เดี๋ยวไปเบิ่งใน YouTube เอาบ่ได้กินง่ายหรอกเบิ่งใน YouTube เอา
ใส่ ปลาคอใหญ่มาโชว์ไหมเนาะ
นี่ครับได้เจ้าที่ได้แล้วครับปลาส้มนี่เอาได้ก้อนหมูเขาไม่เห็ดส้มแล้วก็ได้กินเลย มาครับกินข้าวครับนี่ หัวหน้าใหญ่เอาบักแตงมาโชว์แล้วครับ เนี่ย ต้มปลาเดี๋ยวปลาข้อใหญ่เอาขึ้นเท่าไหร่ ลองจักตุ่ม สุดยอดครับมื้อนี้ ตัวใหญ่ผ่านมันก่อนมาอยู่ครับ
สะบัด เนี่ยส่วนสะบัดแล้วเนี่ย ส่วนพอส่วนปุ๊บติดโควิดเลย
สะบัดมาไม่ได้ครับตัวนี้ อยู่ก่อน สะบัดนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมีผลสรุปยังไงเดี๋ยวตัดต่อก็ไปให้พี่มงคลของเรานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะขอกินข้าวก่อนครับผมเดี๋ยวตุ้ยนี่ครับ
ปลาหมอโป่งปลาหมอโป่ง
เดี๋ยว สุดยอดครับ